ก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
ชนกับเวลา JT แข่งด้วย
พี่อ๋อมก็ไปอยู่ที่นั่นเลย
แล้ว JT ดันไปแพ้เซตแรกก่อนด้วย ก็เลยทำให้ ผมก็ดู JT ดูบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็ต้องรีบไปสมาคม
ครับ
ผมก็ลืมไปตอนแรกนัดสู่บอกว่าจะออกเที่ยง
อืม
ผมก็ลืมผมนึกว่านัดบ่ายโมง
เออ
ผมก็เลยยังไม่ได้รีบไอ้สู่ทักมาตอน 11:50 บอกพี่ไปยัง <laughs> รีบอาบน้ำเลยนะฮะเกือบไม่ทัน
เออ
นะฮะอ่ะก็สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเรียกทุกสโมสรที่จะแข่งขันในไทยลีกมาประชุมกันเตรียมความพร้อมนะ
ครับ อืม
มีอยู่ 2 แมตช์ที่จะเล่นกันในตอนนี้ก็คือวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกและ
ครับ
อะคาเดมี่ลีก2 รายการนะครับผมอะคาเดมี่ลีกเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังพี่ปื้ม
อืม ครับ
วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเนี่ยสมาคม มาพูดก่อนอันดับแรกท่านนายกพูดก่อนเลยว่า
อืม
ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เราไม่มีอะไรเลย คือพอโควิดเข้ามาเนี่ยสมาคมต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดหลายอย่างนะฮะอันนี้ท่านนายกบอกก่อนนะฮะยังโชคดีที่ว่าผู้สนับสนุนหลักอย่าง
อืม
PA เขาก็ยังจ่ายเงินให้จัดแข่งขัน วอลเลย์บอล PA 18 ปีเอสโคล่าก็จ่ายให้กับ จ่ายอยู่แล้วก็จ่ายแข่งขัน 16 ปีได้
ครับ
ส่วนวิทยุการบินเนี่ย 12 ปีเนี่ย
อืม
เขาไม่จัดแล้วเพราะว่าวิทยุการบินมันเกี่ยวกับเรื่องของการบินไงพี่ปื้ม
อืม
เรื่องของพอไม่มีการบินเนี่ย เขาก็ไม่มีเงินตรงนั้นเข้ามาเขาก็เลยขอยกเลิกอาจจะ2
ครับ
ปีด้วยซ้ำซึ่งสมาคมก็ต้องเอามาจัดเองไหนจะ 14 ปีอีกตอนนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่ว่าจะจัดหรือเปล่า
อืม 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 ครับ
นะฮะอ่ะทีเนี้ยพอกลับมา พูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลไทยลีกเนี่ย ผู้สนับสนุนเจ้าเดิมก็คือทาง
อืม
True เนี่ย
อืม
นะฮะ True for You เขาไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วด้วย
เขายกเลิกสัญญาไปแล้วครบ2 ปีปุ๊บเขา ขอตัวใครตัวมัน
ครับ
นะฮะด้วยเหตุผลทางการตลาด
อาๆๆ
นะฮะ ทีเนี้ยสมาคมก็ต้องเร่งหาผู้สนับสนุนเจ้าใหม่นะครับแต่ยังดีที่ว่าได้เงินจากกกทเหมือนเดิม
อืม
การกีฬาแห่งประเทศไทยจะยังให้เหมือนเดิม
ครับ
นะฮะแต่การกีฬาแห่งประเทศไทยให้ในเรื่องของเงินรางวัล
อืม
และเงินสนับสนุนทีมบางส่วน
ครับ
คือไม่ได้ให้เต็มจำนวนที่ผ่านมาเนี่ยสโมสรจะได้เงินสนับสนุนทีมนะฮะจำนวน 1,600,000 บาทที่จะได้แล้วก็แน่นอนคือเรื่องของช่องถ่ายทอดสดที่จะไปออกช่อง
อืม
True for You แล้วก็ True Vision
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นสิทธิประโยชน์ที่สโมสรจะได้แต่ฤดูกาลนี้ช่องถ่ายทอดสดไม่มี
อืม อืม
สมาคมก็เลยต้องเร่งหาช่องถ่ายทอดช่องอื่นๆ เข้ามาแทน
ครับ
ที่ผ่านมาเขาก็พยายามไปคุยกับได้หลายที่
อืม
ช่องโน้นช่องนี้ช่องนั้น ก็ยังไม่มีใครที่จะ
มาแบกได้
มารับตรงนี้
อืม
นะครับผม คือตอนนี้สมาคมคงไม่ได้หวังว่าจะมีใครเข้ามาอุ้มเหมือนกับทูแล้วแหละ
อืม
คงหวังแค่ว่าให้ขอแค่มาถ่ายทอดสดก่อน
อืม
นะฮะขอแค่มาถ่ายทอดสดก่อนจะได้ชัวร์จะได้อุ่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ยมีช่องถ่ายทอด
อืม
สโมสรก็จะได้อะ ถ่ายช่องนี้
เออ
ถ่ายช่อง A นะ
อืม
อ่ะก็จะได้ไปบอกสปอนเซอร์
ครับ
สนับสนุนได้ไหมเดี๋ยวสนับสนุนได้ ได้ออกช่องนี้นะ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่มีไง แม้แต่วันที่ไปประชุมเนี่ย สมาคมบอกว่า ตอนนี้เหลืออยู่แค่ choice เดียว
อืม
ไม่ใช่ choice เดียวสอง choice
สองช้อยช้อยแรกช้อยแรก
สอง choice choice แรกเนี่ย ผมไม่รู้บอกชื่อช่องได้หรือเปล่าไม่บอกแล้วกัน
อ่า
ไม่บอกแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นช่องดิจิตอลช่องหนึ่งพี่ปื้ม
อ่า
เขาจะมาถ่ายทอดสดให้แต่การดู ออกทีวีไหม
อืม
ก็อาจจะ แหมจะบอกว่าออก ทีวีมันก็ยากเพราะว่าช่องเขาก็มีโปรแกรมมัน run เยอะอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
อาจจะออกผ่านทางแอปพลิเคชัน
ครับ
ต้องโหลดแอปมาดูถึงจะดูได้
อืม
ก็ต้องโหลดแอปของเขามาดู
อืมเหลือไม่กี่ช่องแล้วล่ะโหลดแอปอ่ะ
นะ <laughs> ก็ไปลองหาดูเอา
เออ เออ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 
ที่มีหนังเยอะๆ
เออมีหนังเยอะๆด้วยงั้นก็บอกส้มๆด้วยก็ได้นะงั้นนะ
<laughs> ใช่ <laughs> นั่นแหละ
เออ
คือ
เออ
ต้องโหลดแอปมาดูหรือเขาอาจจะใจดีอาจจะออก ออนไลน์ออก Facebook ออก YouTube ให้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ที่การ
อ่าอาจจะเป็นอย่างนั้น ก็ยังไม่รู้อืม
พูดคุยรายละเอียดกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็อีก หนึ่งช่องทางก็คือสมาคมจะถ่ายเอง
ครับ
ก็คือออก TPA Channel
อ่า
นะฮะแต่สมาคมจะพยายามผลักดันให้มีการถ่ายทอดสดออกทางช่องฟรีทีวี อย่างน้อยสัปดาห์ละคู่ ฟรีทีวีเนี่ยก็บอกเลยก็ได้เป็นช่อง
อืม อืม
11 ช่อง NBT
ม่วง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 
นะครับคืออันเนี้ยจะเป็นช้อยสุดท้าย
เออ ครับ
นะที่สมาคมจะ เอาไปทำแต่ว่าแค่สัปดาห์ละคู่
อืม อืม แต่ที่เหลือก็ดูได้ใน ทางช่องทางสมาคม
ใช่แต่คุณภาพในการถ่ายสดอาจจะไม่ได้ดีมาก
อ่า ไม่ถึง
ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ที่ออกทีวีเนี่ยก็คือจะเป็นคุณภาพปกติที่เราได้ดูกัน
ก็ คือจะจ้างทีมงานมาถ่ายทอดสด1คู่ต่อสัปดาห์
อืม อืมอืม
จะเป็นช่องทางนั้นสองอย่างเนี่ยที่เราจะได้เห็นกัน
อืม
อาจจะได้เห็น สักอย่างหนึ่งอะ
ฮะ
ที่กำลังพูดคุยอยู่ตอนนี้
แต่ไม่หลุดไปจากสองทางนี้แล้ว
ใช่คือเพราะมันเหลือแค่นี้แล้วแหละนะครับไม่โหลดแอปก็อาจจะได้ดูผ่านฟรีทีวีสัปดาห์ละคู่
อืม <laughs> อืม
นะฮะแต่นะพี่ปื้มแต่ไม่ใช่ว่า12
แล้วก็ อ่า
ธันวาเริ่มแข่งขันเนี่ยจะได้ดูเลยนะ
อืม
อาจจะเป็นเลข2
อือหือ ขนลุกสู้เลย
เพราะว่าการเอาไปออกทีวีเนี่ย มันไม่ใช่แบบว่าราคา
โอ้โหมันไม่ถูกแน่นอน
หมื่นสองหมื่นจะออกได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
มันหลักแสนนะพี่ปื้ม
หมื่นสองหมื่นนี้ยังออก SMTV ไม่ได้เลยพี่อ๋อมแต่ก่อนน่ะ
<laughs> ออกเท่า ฟรีทีวีเนี่ยมูลค่ามันสูงกว่านะครับก็หลายแสนอะหลายแสนอะนะฮะถ้าเกิดออกช่องแบบดีๆหน่อยก็อาจจะแพงกว่านี้นิดนึง
เออ สูงสูง ครับ อืม
นะฮะอ่ะก็เพราะฉะนั้น คำตอบน่าจะได้ไม่รู้ผมไม่รู้เพราะสมาคมก็บอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็เลทมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆ
อืม
อันนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันจะได้คำตอบ
ครับ
100% เนี่ย ในวันไหน
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกสโมสรแล้วกันอ่ะแต่ว่าสิทธิประโยชน์ที่สโมสรจะได้เนี่ย
อืม ครับ
สมาคมบอกว่าเดี๋ยวจะให้ป้ายไปติดในสนาม อันนี้ก็จะเป็น
อืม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 
สิ่งที่สโมสรสามารถไปติดได้
อย่างที่พี่อ๋อมรู้ในเบื้องต้นแล้วแหละใช่ไหม
สมมุติว่า ทีมผมเนี่ยมีสปอนเซอร์อยู่พี่ปื้มเป็นสปอนเซอร์ทีมผมก็เอาหน้าพี่ปื้มไปแปะไว้ข้างสนาม
ครับ อืม อืม ไปแปะไว้แทน
LED
เป็นรอบโลโก้นั่นน่ะเออ LED
แบบเป็นอะไรนะโปรโมตตัวเอง
เออ
นายปื้มหล่อใจดีติดต่อไลน์นี้
อืม อ่อยเบอร์แรงมาก
นะฮะเอาไปติดในสนามได้
เออเออเออ
นะฮะก็จะให้สิทธิประโยชน์จากสโมสรตรงนี้
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องของเงินรางวัลสมาคมก็บอกไปแล้วว่าปีนี้ก็ อาจจะ ได้แต่ว่าคงไม่ได้เยอะเหมือนกับปีที่แล้วแต่จะเป็นเรื่องของการเก็บสะสมเงินรางวัลเหมือนปีที่แล้วจำได้ไหมปีที่แล้วแชมป์แรกๆได้1.2
อืม อืม
ล้าน
ครับ
แชมป์เลขสองได้อีก1.2 ล้านแล้วก็แชมป์รอบ final เนี่ยก็จะได้อีก600,000กว่า
อืมอืม
รวมแล้วมันก็3 ล้านกว่าๆนะมันก็3
ครับ
ล้านกว่าๆเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นเหมือนเดิม
อืม
รวมเงินรางวัลสำหรับทีมชนะเลิศนะฮะแล้วก็
ครับ
เงินกินเปล่าเนี่ยหรือว่าเงินค่าบำรุงสโมสรเนี่ยเงินสนับสนุนทีมเนี่ย
อืม
เลกแรกทุกทีมจะได้ทีมละ 300,000 บาท
ครับ
เลข2ก็จะได้อีก 100,000 เลข3ก็จะได้อีก
อืม
100,000 นี่จะเป็นเงินสนับสนุนที่ทางสโมสรจะได้รับอาจจะน้อยลงมา
อืม น้อยลงมาน้อยลงมา
น้อยลงมาเยอะเลยนะฮะถ้ารวมแล้วถ้าคือค่าเล่นเข้ารอบสุดท้ายก็จะได้แค่ 500,000 บาท
ครับผมส่วนรายชื่อก็สรุปแล้วนะครับวันที่21ทุกสโมสรต้องส่งมาแล้ว ทุกคนเนี่ยจะได้รู้ก็วันที่29พฤศจิกายน
ครับผมเพราะว่าส่งให้กับสโมสรเสร็จแล้วเนี่ยส่งให้กับสมาคมเสร็จแล้วนะสมาคมก็จะทำการตรวจเช็คก่อน
อืม ครับ
ชื่อซ้ำกันหรือเปล่า
อืมอืมอืม
นะฮะสโมสรนี้อาจจะมีนักกีฬาคนนี้แต่อีกสโมสรหนึ่งก็จะมีนักกีฬาคนนี้เหมือนกันสรุปยังไงกัน
ครับ อืมอืมอืม
นะก็เดี๋ยวให้ช่วงเวลาให้สโมสรไปทักท้วงกันก่อน ใช้เวลาประมาณ7วันถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วก็สมาคมก็จะมีการประกาศรายชื่อออกมาอย่างเป็นทางการในวันที่ 29นะฮะพฤศจิกายน
ครับผม ครับ อืมอืม
นะก็เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าแต่ละสโมสรจะมีใครกันบ้าง
อืม
นะครับ
นะเอาประมาณนี้ใช่ไหมพี่อ๋อมเริ่มประชุมวันนั้น
แล้วก็มีเรื่องของรูปแบบการแข่งขันอย่างที่เราคุยกันว่าเขาจะตัด2เลยซึ่งก็จริงนะ
ครับ อืม อืม
เลขแรกเนี่ย8ทีม
ครับ
ก็เล่นกันทีมละ7นัดทีมที่ผลงานอันดับ7อันดับ8ก็จะไม่ได้ไปต่อในเลข2นะฮะ
อืม
ก็จะเอาแค่6ทีมไปเล่น
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการแข่งขันมันก็จะเข้มข้นมากขึ้น นะแต่ทีมก็ต้องสู้กันตั้งแต่เลขแรกเลย
ฮะ
แล้วก็อีกอย่างคือโละใหม่หมดนะเหมือนเดิมจบเลขแรกปุ๊บเลข2มานับแต้มใหม่
ครับ อืม
เลข3 final ก็นับใหม่เหมือนกัน
อืมอืม
เหมือนกันประมาณนี้
ครับ
อ่ะแล้วก็มีเรื่องของการ ประกบคู่พี่ปื้ม
อืม
นะฮะสัปดาห์แรกนี่เล่น
สัปดาห์แรก
วันไหน
12 13ธันวาคม
อืม
นะฮะที่นิมิบุตร นี่เดินทางสะดวกจังเลย จริงๆนะนิมิบุตรผมว่าเป็นที่ที่เดินทางสะดวกมาก
ชอบเลยใช่ไหม
นั่งรถไฟฟ้าไปได้เลย นะแฟนๆวอลเลย์ถ้าเกิดดูได้ก็ไปเลยนะฮะ
ไปลงที่ไหนสนามกีฬาแห่งชาติ
ใช่ใช่ใช่นะเดินลง BTS มาก็เข้าไปได้เลย
ครับผม
อืม
นะฮะอ่ะโปรแกรมการแข่งขันพี่ปื้ม
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวรอยืนยันเวลาอย่างเป็นทางการนะ
เวลานะ
เอานี่แต่ว่าสัปดาห์แรกเนี่ย ตามนี้เลย
ตามนี้เลยนะก็เป็นประเภททีมชายนะวิสาขาพบกับเกาะกูดคาบาน่าปริ้นพบกับเกษตรศาสตร์วีซีอันนี้เลื่อนชั้นมาทั้งคู่เลยเนี่ย
นะฮะ ใช่มาเจอกันเองก่อน
เจอเองก่อนเลยนะฮะแล้วก็มี Air Force นะฮะเจอนครราชสีมาเดบอล VC นะครับแล้วก็ Diamond Food VC พบพิษณุโลก VC นี่คือประเภททีมชาย
ครับผม
ส่วนประเภททีมหญิงนะฮะที่บอร์ดแบนนครนนท์เจอกับขอนแก่นสตาร์ VC
แล้วที่เชียร์ใครคุณ
ผมเชีย
เชียร์ใคร
ร์ทีบอร์ดแบนนครนนท์
เพราะอะไร
พ่อผม <laughs> พ่อเป็นโค้ช อ้าวอีกคู่หนึ่งนะสุวีชลบุรีอีเทคนะฮะข้างหน้าหายไปแล้วนะนะฮะพบกับสมุทรปราการ
อืม
VC
<laughs> พูดบ่อย
ย้ำอีกเผื่อเขาจะกลับมาให้ไงนะฮะ
ครับ
อ่ะนี่ก็จะโอ้รับน้องใหม่นะ
รับ รับน้องรับน้องรับน้อง
ไปดูฟอร์มมาอยู่สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
ครับผม
เหนื่อยเลยนะเขาเรียกว่าอะไรนะโค้ชของสมุทรปราการอ่ะ
นาเทียนนะ
นาเถียน
นาเทียน
โอ้โหเหนื่อยนะ
ปีที่แล้วสุพีมก็รับโปรเฟกไงก็เป็นทีมใหม่เหมือนกันปีนี้ก็รับสมุทรปราการไป
เออ นะฮะ โอ้โหเจอแต่ของแข็งทั้งนั้นเลยนะขึ้นมา
นะฮะ <laughs> ทีมขึ้นมา
อ่ะ ISU นะที่เพิ่งเลื่อนชั้นเหมือนกันเจอกับนครราชสีมานบอล VC นะครับแล้วก็ไดมอนด์ฟู้ด
ครับ
VC เจอกับโปรเฟก VC
อืม นี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์แรกนะ
ครับ
ส่วนเดี๋ยวรอยืนยันว่าใครจะเล่นวันไหนแล้วเล่นเวลาไหน
อืม
เดี๋ยวรอจากสมาคมเขายืนยันมาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ตามนี้เลยนะฮะ
มีอะไรอีกที่เราจะมาพูดกัน
ทีนี้ ก็จะมีเรื่องของสนามแข่งขันพี่ปลื้มอย่างที่พี่ปลื้มบอกว่าจะเล่นที่นิมิบุตร
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสมาคมไปคุยกับทาง กรมพละศึกษาได้แล้ว
อืม
ไม่ใช่กกท
ใช่
กรมพละศึกษานะฮะเขาจะดูแลพวกเนี้ยสนามแข่งขัน นะอันนี้ด้วยไหม
ฮะ
สุพัชลาไสย
ใช่
หรือสนามสุเป็นของจุฬาปะ
เหมือนจะเป็นของจุฬานะ แต่กรมพละก็เช่าจุฬาอีกทีหนึ่งอ่ะ
ใช่ ก็จะเป็นสนามของกรมพละศึกษาอาคารนิมิบุตรนะฮะ
ครับ อืม
ผมไม่รู้เขาเคยจัดวอลเลย์บอลระดับนานาชาติหรือเปล่า
อันนี้ไม่เคยแต่สนามเขาค่อนข้างพร้อม
พร้อมเลย
อืม
จุคนได้ 5,000 กว่าคน
แอร์เย็นอ่ะ
เย็นฉ่ำเลยทีเดียว
ครับ
นะของเราก็เคยไปถ่ายที่นี่
ถ่ายมวย
ไปถ่ายมวยนะฮะ
อืม
นี่ <laughs> โอ้โหสมัยไหนเนี่ยของเราเคยไปถ่ายวอลเลย์เหมือนกัน
นะ ย้อนเวลาให้ดูหน่อย
แต่นี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกีฬาอบทมั้ง
ครับ
นะองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาเคย หรือว่าเป็นแมตช์ของไทย PBS หรอ
จำไม่ได้เหมือนกัน
แล้วก็จะจัดตรงนี้ค่อนข้างบ่อยนะสนามนิมิบุตรนะครับผมก็
ครับ
ไปง่ายที่พี่ปื้มบอก
ไปง่ายง่ายเลย นะเอาจริงๆง่ายกว่ารามอ่ะ
<laughs> ง่ายกว่า
เยอะเลยมารถติด
รามเดี๋ยวรอรถไฟฟ้าเสร็จก่อนเดี๋ยวก็จะง่ายเหมือนกัน
<laughs> ครับ
นะครับผมนี่ก็จะเป็นสนามแข่งขันจะเล่นอยู่3สัปดาห์พี่ปื้ม
อืม
3สัปดาห์แรก ก็คือที่วันที่12 13ธันวา
อืม
19 20ธันวาแล้วก็26 27 ธันวาคม
ธันวาคม อืม
นะฮะ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าไทยลีกฤดูกาลนี้ไม่มีไปตจวนะฮะ
ไม่มี
ไม่มีไปต่างจังหวัดก็จะเล่นอีก2สนามก็คือเดอะมอลล์บางกะปินะฮะ
ครับ
แล้วก็
ขนลุกเลย
เดอะมอลล์งามวงวาน
เออ
นะฮะ2ที่
ครับ
นะฮะ <coughs> ก็เดี๋ยวรอดูว่าพอจบจาก3สัปดาห์แรกจะไปที่ไหนบ้างแต่ก็อยู่ใน3ที่นี่แหละ
อืม ครับ
อยู่ในกรุงเทพมันง่ายกว่าเดินทางง่ายกว่า
อืมอืม
สะดวกคนจัด
จะโดนจัด
นะ
เนี่ยรวมงบประมาณด้วยนะหลายอย่าง
ใช่ใช่ อ่ะ
อืมอืม
แล้วก็ทีมต่างจังหวัดเข้ามาก็เบิกตังค์ได้
ครับ
จากกท นะครับ
อืมอืมอืม นะฮะมีเรื่องอะไรมาฝากอีกไหมพี่อ๋อง
อ่ะแล้วก็พูดถึงไทยลีกเดี๋ยวต่อเรื่องของโควต้านักกีฬาทีมชาติชนิดหนึ่งพี่ปื้มอย่างที่สัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ดูกัน
อ่าอ่าอ่า ครับ
นะฮะ อย่างที่เราบอกไปว่า สมาคมปีนี้เนี่ยเรื่องของโควต้านักกีฬาทีมชาติมีหลายคนถามเข้ามาว่าคนนั้นนับไหมคนนี้นับไหม
อืม
นะฮะยืนยันจากสมาคมนะครับว่ารายชื่อเนี่ย14 คนเนี่ย นะฮะชายหญิงเนี่ย
ครับ
คือโควต้านักกีฬาทีมชาติ นะฮะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ย ซึ่งจะนับมาจากการแข่งขันซีเกม จากประเทศฟิลิปปินส์เมื่อปี 2019 นะฮะ
ครับ อืม ตามที่เราเห็นเลยเนาะ
คนที่มีรายชื่อในนี้ก็คือนักกีฬาทีมชาติ
ครับ
ที่จะต้องนับเป็นโควต้านักกีฬาทีมชาติคือ
อืม
แต่ละสโมสรมีได้3คนและลงสนามได้พร้อมกันทั้ง3คน
อืม อืม
นะครับผมอ่ะก็มีใครบ้างพี่ปื้มอ่ะดูก่อน
ไล่เลยไหม
อะไรเลยได้เลย
นะฮะไล่เลยทีมชายก็มีกฤษดานินสวัยนะฮะกฤษดาสมคเนนะกันตพัฒน์คุณมีนะกิติทัศน์นุวัฒดี กิตตินนท์นามขุนทศนะฮะจักรพงษ์ทองกลางจักรภพแสงสีบุญยฤทธิ์วงทรมนตรีพ่วงลิฟมาวินมณีวงศ์สรานจิตเจริญสุขอนุชิตแก้วภักดี
พักดีแก้ว
ภักดีแก้ว
ครับผม
แล้วผมเป็นอะไรวันนี้นะฮะแล้วก็
อนุช
ที่อนุชนะพรหมจันทร์แล้วก็อมรเทพคนหาร
อมรเทพ ทีมหญิงด้วย
ทีมหญิงนะฮะ ชัชชุอร โมกศรีทิชากรบุญเลิศทัดดาวนึกแจ้งนุสราต้อมคำฮะปลื้มจิตถินขาวปีนุชแป้นน้อยพรพันธ์เกิดปาด นะพิมพิชยากกรำมลิกากันทองยุพาสนิทกัง วัชริยานวลแจมนะฮะวิลาวันอภิญญาพงศ์ออนอุมาสิทธิรักษ์แล้วก็อัชราพรคงยศเนี่ย
นี่ก็คือรายชื่อ 14 คนที่นับเป็นโควต้านักกีฬาทีมชาติ
อืมอืม
นะครับผมซึ่งก็เหมือนเดิมยังมีกฎเรื่องของ Academy เข้ามาด้วยกฎ Academy ก็คือถ้าสมมติติดทีมชาติ
ครับ
ครั้งแรกกับสโมสรนั้นๆจะไม่นับ
อืม
อย่างกรณีของทีมหญิงเนี่ยจะมีอย่างพิมพิชยา
อืม
ไม่นับทิชากรไม่นับ ทัดดาวอย่างเงี้ยไม่นับ นะฮะ ประมาณเนี้ยที่จะไม่นับ เข้าใจใช่ไหมพี่เราเคยคุยกันแล้ว
อืมอืมอืมเหมือนจะเข้าใจอยู่
เข้าใจก็คือถ้ายังอยู่กับนครนนท์
ครับ
ไม่นับเป็นทีมชาติ
อืม
ไม่นับเป็นโควต้าทีมชาติ เข้าใจใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าสมมติย้าย ไปทีมอื่นทีมไหนก็ได้ในไทยลีกเนี่ย
อ่า
จะนับเป็นโควต้าทีมชาติทันที
ก็เหมือนทยายทีม
ใช่แต่คนอื่นๆเนี่ยก็จะต้องถูกนับเป็นโควต้าทีมชาติก็ตามนี้รายชื่อนักกีฬาทีมชาตินะครับเรื่องผู้ชายก็จะมีคนที่ไม่นับยกตัวอย่างเช่นอมรเทพอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
อนุชอย่างเงี้ยไม่นับกิติทัศน์อย่างเงี้ยไม่นับ
อืม
นะฮะ ก็จะประมาณนี้คนที่ยังไม่นับโควต้าทีมชาติที่เหลือน่าจะนับมีบุญยฤทธิ์อีกคนที่ไม่นับเพราะบุญยฤทธิ์ก็อยู่โคราชไม่ได้ย้ายไปไหน
ครับ
ประมาณนี้นะครับผม
อืม
นี่ก็คือเรื่องของไทยแลนด์ลีก
ฮะ
นะครับ ปิดท้ายพี่ปื้ม
เรื่องอะไร
Academy League
อืม
อีกหนึ่งรายการนะครับผม อะคาเดมี่ลีกจะเล่นวัน
ใกล้แล้ว
20 นี้นะครับผม
ครับ
ปีนี้ <coughs> จะเป็นปี 2021 นะ
ครับ
ทั้งที่ปีที่แล้วเนี่ยจัดปี 2019
อืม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 
นะฮะ
ข้ามไป
ปีนี้ไม่ใช่ 2020
ครับแข่งวันที่20ถึง26
ครับผม
อืม
เล่นเหมือนเดิมคือแบ่งเป็น2สายสายละ4ทีมนะฮะแล้วก็
ครับ อืม ครับ
เล่นแบบพบกันหมด
อืม
แล้วก็ไม่ตกรอบนะเอา1มาเจอ4 2เจอ3มาไขว้กันในรอบ8ทีม
อืมอืม
รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับผม อ่ะก็ จับแบ่งซ้ายมาแล้วอาจจะดูเลย
ประเภททีมชายไหม กลุ่ม A นะฮะก็มีนครราชสีมามอวีซีเกาะกูดคาบาน่านะฮะเอเชีย GS สมุทรสาครแล้วก็วิสาขานะฮะ
ครับ
ส่วนในกลุ่ม B ก็จะมี Prince Diamond Food VC พิษณุโลก VC แล้วก็ Air Force นะครับอันนี้ทีมชาย
ครับผม
ส่วนทีมหญิงนะฮะกลุ่ม A ก็มี Profect VC ทีบอร์ดแบนนครนนท์นครราชสีมามอ VC แล้วก็ขอนแก่น Star VC กลุ่ม B มี RSU VC Opat 369 VC นะฮะ Diamond Food VC แล้วก็ Supreme นะครับ
ครับ ก็จะเป็นทีมที่แข่งขันไทยลีกฤดูกาลที่แล้วนะพี่ปื้มไม่ใช่ฤดูกาลปัจจุบันนะ
ครับ อืมอืม
เราจะเห็นได้ว่าไม่มีเกษตร ไม่มีสมุทรปราการ
ครับ อืม
นะก็จะใช้ทีมจากฤดูกาลที่แล้ว
ครับ
ลงแข่งขันนะครับผม
อืม
แชมป์เก่าผู้หญิงนี่เป็นนครนนท์นะฮะเป็นแชมป์มา2สมัยก็คือในปี18กับปี 19นะฮะส่วนผู้ชายเนี่ยแชมป์ปีที่แล้ว
ครับ อืม
คือขอนแก่น นะแต่ขอนแก่นนี่ไม่ได้เล่นนะไทยลีกฤดูกาลล่าสุด
ฮะ อืมอืม
ก็เลยทำให้อะคาเดมี่ลีกก็ไม่ได้เล่นเข้าไปด้วย ก็ในลีกก็เคยมีอย่างทีมหญิงก็เป็นศรีสะเกษแต่ปีต่อมาก็ไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยเพราะศรีสะเกษก็ทีมหญิงทีมชุดใหญ่ไม่มี
ครับ อืมอืม ครับ
ทีมชุดเล็กก็ไม่ได้เล่นไปด้วยนะฮะก็จะประมาณนี้ติดตามกันได้นะครับรายการนี้ถ่ายทอดสดก็เหมือนเดิม
อืม อ่า
TVA Channel นะ
TV Channel
ติดตามกันได้
เนี่ยแล้วก็วันพุธระหว่างนั้นวันที่25เดี๋ยวไปเจอที่สนาม
จ้ะ
เนี่ย